ฝนตกน้ำรั่วขอบหน้าต่างติดกันสาดแบบนี้แก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้เวลาติดตั้งแค่ สามสิบ นาทีผมซื้อมาจากไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมไป
โอเคผมตอนนี้เราอยู่ที่ไทวัสดุเชียงใหม่สารภีนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรลดราคาบ้างนะครับผมได้ข่าวว่าเขาลดกันเยอะเลยนะครับผมโอเคครับผมไปก็คือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นถ้าซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะได้คูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาทในสินค้าที่ร่วมรายการนะครับผมอยากได้เหมือนกันนะ
แม่ผมนี่มาถูกวันจริงๆนะครับ คือวันนี้เนี่ยไทวัสดุเขามีการจัดโปรโมชั่นลดแหลกกลางปีไทวัสดุช่างแฟร์ขนสินค้ามาลดราคากันแบบจุกๆเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้จะมี สิบสอง วันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมไป
อย่างพวกสีพวกนี้นะครับผมก็จะร่วมในโปรโมชั่นครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งลดอ่ะอย่างสีวูดเทคนี่ก็ร่วมโปรโมชั่นนะครับผมผมใช้ประจำวูดเทคนะครับทาทั้งไม้ทั้งเหล็กเลยสังเกตที่ป้ายขาวๆตรงนี้นะครับผมปกติที่เขาลดราคาอยู่แล้วในงานแฟร์เขาก็จะลดลงไปอีกนะครับผมนี่ อย่างเงี้ยนะฮะป้ายขาวๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยห้าพันสองลดเหลือ สามพันหนึ่ง ผมว่าพวกสุขภัณฑ์เนี่ยลดราคาค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวนี้ ห้าพัน กว่าบาทเหลือ สองพัน กว่าบาทเองเหลือ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้คือสินค้าราคาพิเศษ Special Price ของคอตโต้นะ เดี๋ยวลองนั่งดู <laughs> นั่งแบบมันรับตูดดิ <laughs> หมื่นสี่พันเหลือ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มงคล มงคล มงคลเปิดประตูให้โจ๊กหน่อย อันนี้เป็นประตูนะครับผมในโซนของประตูก็เป็นพวกประตูไม้อัดแล้วก็ ยู พี วี ซี พวก พี วี ซี อะไรพวกนี้นะ ใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับผมงานหน้าต่างงานประตูนะครับผมสำเร็จรูปอลูมิเนียมนะ ก็มีหลากหลายนะครับผมแบบนี้มีมุ้งลวดมาด้วยเลยนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปจ้างทำละบางตัวเนี่ยมีเหล็กดัดแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรองเท้า safety รองเท้าหัวเหล็กนะนี่อย่างนี้ก็สวยเป็นผ้านะครับผมอุ๊ยชอบเลยอ่ะ เนี่ยแล้วก็หัวเหล็กเนี่ยเห็นไหม หัวเหล็กหัวเหล็ก นี่งานเหล็กดัดนะครับผมเป็นพวกดอกพวกอะไรต่างๆที่จะเอาไปไปประกอบเป็นเหล็กดัดหน้าต่างประตูอะไรพวกเนี้ย ก็มีหลายดอกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จัดสักดอกว่ะ
เพื่อนๆรีบมาเลยนะครับก่อนวันที่เจ็ดนะครับเพราะว่าสินค้าลดราคาเยอะมากโปรโมชั่นเนี่ยทั้งลดทั้งแถมช็อปครบ หนึ่งหมื่น บาทรับคูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับผมสินค้าแบรนด์ดังๆเนี่ยลดเพิ่มให้อีกสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับแถมช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีสินค้าที่ลดราคาพิเศษถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้สุดยอดโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยมีเงินเหลือกลับบ้านแน่นอนนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกมาซื้อเองนะครับก็สั่งได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของไทวัสดุนะครับผมก็จะได้โปรโมชั่นเหมือนที่ผมมาซื้อแบบนี้เลยนะครับ
ไม้โครงอย่างนี้นะครับผมเอาไปทำพวก built-in ได้นะครับผมแล้วก็ อย่างตัวนี้เป็นไม้พาราประสานที่ทำมาเป็นเป็นแผ่นแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ไม้บัวไม้คิ้วมีหมดเลย อันนี้จะเป็นลูกบันไดนะครับผมก็มีเป็นแผ่นหนาๆแบบนี้เลยหนาหนึ่งนิ้วหนาสองนิ้วมีหมดเลยไม้สักไม้ พารานะครับมีหมดเลยโซนของประปานะครับผมก็จะมีพวกข้องอข้อต่อท่อประปาอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ยอ๋อนี่ไงถังแบบที่มีตัวปั๊มน้ำอยู่ในตัวเลยนะครับผมเนี่ยปั๊มน้ำก็อยู่ด้านบนเราก็ไม่ต้องไปติดตั้งข้างนอกละ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งครับผมที่บ้านเรียกคุ ใครจะเรียกกระป๋องกระแป๋งอะไรก็ไม่รู้อะแล้วแต่ <laughs> มีหลายชื่ออันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องตัดหญ้านะครับผม กรรไกรแล้วก็ใบมีดพลั่วอะไรมีหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกหญ้าเทียมนะครับผมเนี่ยแบบเนี้ย มีขนสั้นขนยาว แล้วแต่เกรดนะก็มีหลายเกรดอะลายกระเบื้องก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ยอย่างลายนี้เนี่ยชอบเลย กันลื่นนะครับปูห้องน้ำได้ลายนี้ผมก็ชอบกันลื่นได้ เคยซื้อไปปูห้องน้ำให้ลูกค้าทีแล้วล่ะ สวยดีลูกค้าชอบนะครับแบบนี้ เนี่ยเขาลดราคาอยู่นะตอนนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าบาทต่อกล่องจากปกติสองร้อยสามสิบแปดบาทเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยนี่สวยอะ ลายแบบหินอ่อนนะหรูหราดิเขาลดราคาจากหกร้อยสี่สิบเจ็ดเหลือสี่ร้อยห้าสิบบาทพวกกระเบื้องสุขภัณฑ์นะลดเยอะนะครับผมอันนี้เป็นพวกมวลเบานะครับผมเนี่ยแต่ว่ามันยาวอย่างเงี้ยก็เอาไปทำพวกทับหลังได้พวกคาน หน้าต่างสะดวกดีนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปหล่อเองละแล้วก็อิฐแบบนี้นะเป็นอิฐ อิฐโชอิฐโช อิฐช่องลม อันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทเคลือบเซรามิกนะครับด้านในนะแล้วก็ที่ลดราคาก็จะมีป้ายขาวๆอย่างเงี้ยแต่ลดราคาค่อนข้างเยอะนะครับผม พวกอุปกรณ์รถปูนแล้วก็โม่ปูนรถเข็นนะครับมีหมดเลยกระบะปูนสำหรับใครที่ถามผมว่าอยากจะเก็บเสียงผนังในห้องนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนี่เขามีขายเหมือนกันจะเป็นแผ่นซับเสียงแต่ถ้าเป็นลดความร้อนกันความร้อนจริงๆก็ต้องตัวนี้เลยพวกฉนวนกันความร้อนแบบนี้นะครับผม หรือจะติดสองตัวคู่กันก็ได้นะไทยวัสดุของเขาค่อนข้างเยอะนะครับผมมีแบบหลากหลายอ่ะคือสร้างบ้านหนึ่งหลังคือมาจบที่นี่ที่เดียวได้เลยตั้งแต่ งานแบบฐานรากยันงานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้มาได้เลยนะครับแล้วปกติเวลาที่เรามาช็อปในไทยวัสดุนะครับผมเขาก็จะมีแต้มสะสมให้เราเราก็เอาแต้มสะสมนั้นนะไปแลกเป็นส่วนลดปีนึงผมก็จะแลกทีนึงผมก็มาแลกประจำได้ส่วนลดสองสามพันก็ยังดีนะผมเป็นค่าดิ้งเรา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกแผนกไม้อัดนะครับไม้อัดยางไม้อัดสักไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ particle แล้วก็เอ่อพวกพาสวูดอะไรพวกนี้มีหมดเลยฝ้ายิปซัมอะไรก็มีนะครับผมอันนี้เป็นแผ่นโพลีนะครับผมอ่าแล้วก็หลังคาใสอย่างนี้นะครับรางน้ำฝนของ วี จี นะครับเป็นรางไวนิลแล้วก็พวกอุปกรณ์อย่างนี้มันก็ต้องใช้กับพวกอุปกรณ์แบบนี้นะครับผมนี่ อันนี้เป็นหลังคา วี จี นะครับผมนี่เห็นไหม ผมชอบตรงนี้มากเลยที่เขาเก็บงานอ่ะปึ๊บเนี่ย เก็บน้ำย้อนเก็บอะไรตรงตรงตรงสันลอนน่ะได้โอเคเลยนะครับผมที่งานสถาปนิกอะผมก็เข้าไปดูในบูธของ วี จี นะหลังคาค่อนข้างแข็งแรงผมตัวใหญ่ๆเนี่ยขึ้นไปยืนได้เลยในโซนของไฟนะครับผมก็มีพวกไฟ เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับผมไฟสปอตไลท์อะไรต่างๆก็มีหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมผ่อนสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทสิบห้าเดือนได้เลยในบัตรที่ร่วมรายการนะครับผมนี่อ๋อก็คือบัตรที่ร่วมรายการสามารถผ่อนสินค้าในไทวัสดุได้ เกือบทุกรายการนั่นแหละต้องลองถามเขาดูนะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมโอเคครับผมเราเจอกันสาดที่เรามาตามหาละนี่นะครับเป็นกันสาดแบบ แผ่นโพลีนะครับผมแล้วก็ติดตั้งแบบสำเร็จอ่ะเนี่ย เขาก็จะมีขาให้แบบนี้แล้วเราก็ซื้อไปประกอบเองแล้วก็ครอบยึดกับผนังที่หน้าต่างได้เลยนะครับผมนี่อันนี้เป็นของคิงคอง หนึ่งจุดห้า เมตรนะเพราะหน้าต่างผมเมตรยี่สิบเราก็ต้องซื้อใหญ่กว่าหน้าต่างหน่อยแล้วก็ครอบหน้าต่างไปเลยอ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้แล้วไปจ่ายตังค์ข้างหน้าไปโอเคครับผมเราได้กันสาดละเดี๋ยวเราก็เอาไปติดตั้งนะครับผมก็ฝนกำลังจะมาเลย ทั้งวันเลยวันนี้นะครับผมไป ก็ใส่รถได้พอดีเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็อันนี้ขนาดเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรนะครับผมก็เดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ไปติดตั้งมาพร้อมกันเลยครับผมไปฝนจะมาละแบรนด์คิงคองอ่ะก็เป็นแบรนด์ของไทวัสดุเองเลยนะครับผมเนี่ย ก็มีหลายอย่างเลยตัวแผ่นหลังคาเขาจะเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตแบบลูกฟูกนะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาก็ทนแดดทนฝนได้อยู่นะครับมีพุกมาให้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวขากันสาดนะครับผมเป็นพลาสติกแต่ว่าค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็หนาเลยนะครับผมในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์อยู่แค่นี้นะครับก็คือขาสองขาแล้วก็ตัวแผ่นนะครับแล้วก็ตัวพุกเท่านั้นเองดูแล้วไม่น่าจะติดตั้งยากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งครับผมไป
สำหรับการติดตั้งนะครับผมก็สอดแผ่นเข้าไปในช่องขากันสาดแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงสกรูยึดระหว่างขากันสาดกับตัวอลูมิเนียมที่ติดอยู่กับแผ่นโพลีนะครับทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยเสร็จแล้วก็วัดตำแหน่งตรงที่เราจะติดตั้งแล้วก็เจาะรูใส่พุกครับจากนั้นก็นำกันสาดขึ้นไปสวมแล้วก็ขันพุกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอ๋ออย่าลืมยิงซิลิโคนตรงรอยต่อชนผนังด้วยนะครับ
ก็แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าลมพัดก็น่าจะมีเสียงกระพือบ้างถ้าเป็นลมพายุอะ แรงๆอ่ะก็น่าลุ้นเหมือนกันแต่ถ้าลมธรรมดาฝนธรรมดาพายุธรรมดาเนี่ยผมว่าอยู่ได้
เป็นไงครับผมเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็แก้ปัญหาน้ำสาดที่ขอบหน้าต่างได้แล้วนะครับแล้วอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นกลางปีไทวัสดุช่างแฟร์ขนสินค้ามันลดราคาเพียบเลยเอาใจสายช่างแล้วก็คนรักบ้านแบบเต็มๆมีสินค้าลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันโอ้โหเหมือนให้ฟรีเลยซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาทได้คูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาทอ๋อแล้วยังซื้อสินค้าแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยครับโปรโมชั่นนี้จะอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ถึงวันที่ เจ็ด เดือนหน้านะครับผมก็หาเวลาว่างไปช็อปกันได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็สามารถที่จะช็อปทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย